สวัสดีครับ CampingTravel ครับ วันนี้หลังเลิกงานนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกาแฟกันนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยตรงที่ว่า ผมได้ตัว เขาเรียกว่า เป็นที่กรองกาแฟนะ เป็นที่กรองกาแฟแบบสแตนเลสนะครับ อันนี้สั่งซื้อมาจาก เว็บออนไลน์นะ ราคา รู้สึกว่าจะประมาณ แปดสิบสาม บาทนะครับนะสั่งจากเมืองจีนนะ ซึ่งอย่างที่บอกครับ ก่อนหน้านี้ผมทานกาแฟเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการ ต้มด้วย Moka pot เนาะ คราวนี้ <coughs> ก็เลยไปเจอไอ้เจ้าตัวตัวที่กรองกาแฟตัวนี้นะครับ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมาลองลองเปลี่ยนวิธีการกินกาแฟดูดีกว่า เปลี่ยนมาเป็นจาก การต้มด้วย Moka pot นะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนมาเป็นการดริปกาแฟนะ ดริปกาแฟ เดี๋ยวจะมาลองกันนะครับ ก็เลยลองซื้อตัวนี้มานะ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ต้องต้องบอกตรงๆว่าด้วยความที่ผมไม่เคย ไม่เคยดริปกาแฟมาก่อนนะ ครั้งนี้คือครั้งแรกนะครับ ก็เลยยังไม่กล้าที่จะซื้อ แบบ dripper ที่มันแพงๆนะ ก็เดี๋ยวลองลองดูก่อนนะครับ ว่าแบบนี้มันจะมันจะเหมาะกับเราไหม แล้วก็รสชาติของกาแฟที่ได้จากการดริปเนี่ย <coughs> จะ ถูกใจเราหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาแกะดูข้างในกันนะ กล่องมันก็มาเป็นแบบกล่อง กระดาษ ธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ราคาแค่นี้เนาะนะ ข้างในก็จะมี อ๋อจะมีถ้วย ใสๆเป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกนะครับ ในนี้ก็จะมีอ่ะมีคู่มือด้วยนะ ก็จะบอกวิธีการ ว่าต้องทำยังไงต้องใช้ยังไงนะครับ อันนี้ไม่อ่านแล้วกันนะ กล่องไว้ตรงนี้ อ่า นี่คือตัวพระเอก จะเป็น วัสดุตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกสีดำๆนะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มให้เราสามารถที่จะจับได้เนาะนะครับ ตรง บริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น ที่กรองนะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นสเตนเลสนะครับ ก็ เป็นรูเล็กๆเต็มไปหมดนะ เข้าใจว่าน่าจะใช้การเทกาแฟลงไปแล้วก็เทน้ำร้อนเนาะ ซึ่งความพิเศษของไอ้เจ้าที่กรองกาแฟตัวนี้นะครับ ก็คือมันสามารถที่จะกางปีกได้นะ นี่ เพื่ออะไรนะ เพื่อที่จะเอาไป หย่อนอ่าเขาเรียกอะไร เอาไปวางไว้บนแก้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันแบบ แหมด้วยความที่มือใหม่เนาะ ผมก็ไม่มีเหยือกไม่มีอะไรนะ ผมที่บ้านมีไอ้ตัวนี้อยู่นะครับ ก็จะผมก็จะลองแบบนี้นะ อ๋อไม่ต้องกลางก็ได้เว้ยอ่ะอันนี้ใส่ลงไปนะครับ แบบนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าผมจะได้กาแฟ เป็นยังไงวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมได้บดกาแฟไว้เรียบร้อยแล้วนะก็ บดค่อนข้างหยาบนิดนึงนะครับก็ไม่ได้ประมาณน้ำตาลทรายโดยประมาณนะครับก็เดี๋ยว คือผมก็ไม่ได้มีปริมาณอะไรที่ชัดเจนนะฮะเพราะว่า ไม่ได้กะไม่ได้อะไรเลยนะก็กะว่าปกติเหมือนที่เราเคยใช้มอคค่าพอตประมาณสามคัพในการต้มนะครับผมก็จะเอาประมาณนี้นะ ครับกาแฟที่ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณขึ้นมาถึงประมาณนี้นะฮะตอนที่ผมดูนะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคคราวนี้เราก็จะมา ใส่น้ำร้อนกันนะ ผมได้ เตรียมน้ำร้อนมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่ม เทก่อนอันดับแรกนะ อืม อ่าโอเค เออเริ่มมีน้ำเออมีกาแฟไหลมาแล้วถือว่าเร็วนะ เร็วไปป่ะ เออ อืม โอ้มันมีฟองมันมีฟองอากาศด้วยคุณผู้ชม อืม ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยดริปกาแฟครั้งแรกนะครับ ผิดถูกประการใดก็อย่าว่ากันนะครับ สีสันถือว่าใช้ได้นะครับนะสีสันถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆเติมน้ำนะครับ นะ ดูการไหลของกาแฟสีสันก็ ใช้ได้นะครับนะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง นะ โอเคนะครับก็หลังจากที่เรียบร้อยแล้วเราจะคือมันยังยังไม่มันไม่ต้องหายยังไม่หายหยดอ่ะนะมันยังหยดอยู่แต่ ก็ก็เอาละนะเราคงไม่เอาละนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาใส่เจ้านี้ไว้นะเข้าใจว่ามันน่าจะนี่แหละประโยชน์ของมันนะ โอเคนะครับด้วยน้ำกาแฟที่ได้ก็น่าจะได้สักประมาณ แก้วกาแฟหนึ่งพอดีนะครับนะ ดูจากสีสันแล้วก็ค่อนข้างที่จะอืมถือว่า ไม่รู้นะต้องลองนะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะอย่างที่บอกแล้วครับดริปกาแฟครั้งแรกนะ มาลองเลยดีกว่านะ โอ้ แต่กลิ่นนี่ขอบอกเลยนะครับ มหัศจรรย์ทีเดียวนะ อืม อืม ไม่ต่างนะครับ ไม่ต่างอะไรกับต้มด้วย Moka Pot หรอก แต่ว่าของเอ่อต้มด้วย Moka Pot เนี่ยจะรสจะจะจะหนักกว่านี้หน่อยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเอสเปรสโซ่เข้มข้นใช่ไหมครับ อันนี้มันก็ใช้วิธีการน้ำร้อนผ่านสกัดเนาะ แต่รสชาติก็ อืม มี character ของมันนะครับ อืม อร่อยนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ที่กรองดริปกาแฟนะครับ ราคาไม่ถึงร้อยบาทนะ ก็ได้มาเป็นเซตแบบนี้นะครับ ใครที่อยากจะลองหรืออยากจะ เปลี่ยนวิธีการทานกาแฟแบบใหม่ๆดูก็สามารถที่จะไปลองจัดหามาได้นะครับ ราคาถือว่าไม่แพงมากนะ ก็หาซื้อได้ที่เว็บออนไลน์ทั่วไป โอเค วันนี้ ขออนุญาตดื่มกาแฟก่อน ครับ สวัสดีครับ